เลือกฮุนไดมาไม่ต้องเสียใจครับ คลิปนี้มาพร้อมกับจูนและวิธีเล่นครับผมไปดูกันเลยครับ ก็วิธีรับก็เข้ามาที่นี่นะครับตำนานพิธีใหม่ด้านขวาล่างนะมันจะเป็นรูปนี้นะครับ ซึ่งผมว่าฮุนไดนี่หลายคนก็อาจจะมีคนเลือกมา หรือบางคนกดผิดครับ ใครกดผิดก็สารภาพมาเลยนะครับในคอมเมนต์พิมพ์มาเลยว่าพี่ผมกดผิดครับผมอยากได้คันนึงเออก็ไหนๆก็ได้มาแล้วครับก็ไปจูนมันดีกว่าครับเจ้าฮุนไดคันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะเป็นรถที่ถลายถลายหน่อยนึงนะฮะแล้วก็จูนที่อยากจะใช้ก็จะเป็น สอง สาม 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 สอง แต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่ามันขับยากลองไปเล่น สอง สาม สอง สาม สอง ก็ได้หรือ สอง สาม หนึ่ง สาม สอง ก็ได้นะครับสำหรับมือใหม่นะอันนี้ผมจะเล่น สอง สาม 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 สอง ให้ดูนะครับเริ่มต้นครับจากที่ผมลองเล่นมาสักแป๊บหนึ่งนะคือรถฮุนไดคันนี้เป็นรถที่ถลายมากครับขับแล้วมันถลายออกข้างๆอ่ะไม่รู้มันเป็นอะไรของมันอ่ะเออถลายมากๆเลยก็วิธีแก้เบื้องต้นจะมีหนึ่งครับใช้เบรกมือให้พอดีครับเนี่ยสองทีก็ได้ครับนี่แล้วก็คืนล้อไปครับหรือคุณจะหักแดงนะครับ แป๊บหนึ่งแล้วคืนล้อกลับมาครับเหมือนเล่นสามสี่ครับแต่ว่าถลายหนักกว่าสามสี่เออดูนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ย นี่ครับคืนนะครับนี่ดิฟแดงได้แป๊บหนึ่งแล้วคืนนะ อืมเพื่อเป็นการเบรกรถนะครับถ้าจะดิฟแดงแล้วคืนล้อรถจะได้ไม่ถลายออกไปนอกกำแพงนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับอ่ะแล้วก็มาดูโค้งกว้างๆกันบ้างครับ กดค้างนะครับแล้วก็เลี้ยวเนาะปึ๊บปึ๊บดึงเบรกมือทีนึงนะครับคืนล้อไปครับไม่งั้นยศรถติดกับที่ครับเมื่อกี้จะสังเกตไว้ได้ว่ารถมันไม่แวดหรือว่ารอบมันตกนั่นเองนะฮะ ก็อยากให้รถมันดีดตลอดเนี่ยก็ต้องรีบคืนนะครับ ครับคืนไปครับปึ๊บ นี่ครับเห็นไหมมีการถลายนะครับซึ่งผมว่าเล่นยากนะลองเล่นจูนสอง สาม สอง สาม สองก็ได้ถ้าเป็นมือใหม่เนาะหรือว่าสอง สาม หนึ่ง สาม สองก็จะช่วยแก้อาการถลายได้แต่ผมว่า ฝึกเล่นอันนี้ไปเลยครับสอง สาม สอง สาม สองอ่ะอันนี้เห็นไหมรถดับเห็นปะเอออาการเป็นงี้เลยถ้าใครเล่นก็อาจจะเจอนะครับแบบที่ผมเล่นนะฮะตรงนี้เลยครับ นี่ครับ ก็ง่ายๆครับวิธีแก้ก็มีแค่ดึงเบรกมือครับให้มันเหมาะสมกับโค้งครับหรือ คุณจะหักแดงแล้วคืนล้อไปนะครับก็แล้วแต่แต่แดงในที่นี้ไม่ใช่แดงทะลุนะเออแดงแบบแป๊บหนึ่งครับแดงปิดหนึ่งนะครับ นี่ครับถลายอีกแล้วเห็นปะเออผมว่าขับยากนะ ก็ถ้าเป็นมือใหม่ก็ฝึกเล่นบ่อยๆนะครับแต่ถ้าเป็นผมเองผมจะไม่เอามันมาเล่นครับ <laughs> แล้วแต่ความชอบนะแล้วแต่ความชอบนะฮะก็ถ้าใครเล่นเก่งก็เก่งครับคันนี้เพราะว่ามันเร่งแรงมากเนี่ยนี่ผมเกิดอาการถลายให้ดูนะครับนี่คือการถลายของมันนะฮะ ผมว่าเป็นรถที่ค่อนข้างถลายหน่อยแต่ต้องใช้เวลาอยู่กับมันหน่อยนึงอ่ะ อาจจะเหมือนเลเวนตันนะครับ ถ้ารู้สึกว่าถลายก็จะถลายแบบเลเวนตันนี่หรือจะหักแดงคืนอย่างนี้ก็ได้รถก็จะไม่ถลายออกไปแต่ว่าความเร็วอาจจะตกเยอะหน่อยนะครับอาจจะตกเยอะกว่าการใช้เบรกที่มันพอดีกับในโค้งนะครับผมว่าน่าจะเหมาะกับอย่างนี้มากกว่าสำหรับเจ้าฮุนไดคันนี้นะครับก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการเล่นฮุนไดนะครับก็ใครจะแต่งตามจูนตามก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับวิธีเล่นก็จะคร่าวๆประมาณนี้เนาะ